ที่สองก็อย่าง
ผัดผัก
ผัดผัก
ผัด
ตั้งทันได้ เอาสรุปแล้วบ่ตำเป็นบ่
เอ้าแต่บ่มีผู้สารเนาะลูก
ก็บ่มีผู้ใดฝาน
สารเอาตัว ตำ กี้กับหนูกับเฮาก็มาเดี๋ยวนี้เนาะ
อีก
ลงไปเลย
บี
ก็บีแหน่
คือบอยฝานล่ะ
หรือว่าใส่หมดอะ
เออ
เราบอกว่าไทย
นั่น เอาในไงน่ะหนู
อืมยั่วๆอืมน้ำลายแตกอืมไอ้ต้อย ยั่วๆจ้า
ที่ใส่บุนี่
แล้วมองล่างถ้วยนั่นล่ะ
บ่ได้ล้างเลย
เอามือจับนี่นะอืมแล้วเอาคน อืมยั่วๆจ้ายั่วๆอืม
อืม ตาเกามันอยู่กะละมัง ตาเกามันอยู่กะละมังนี่หมิว
ว้าว
เพอเวอร์เพอเวอร์
ยั่วๆจ้า น้ำลายแตกน้ำลายแตกน้ำนัว